So back to what I was saying. Could be us.
สวัสดีครับเพจTuneByAum ครับวันนี้มาส่งงานเวฟลูก51นะครับกล่อง API 9.0 นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน คันนี้เอาเดินหอบกดรอบแล้วเพิ่มไฟน้ำมันนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าไม่เอาท่อยิงนะครับ แค่นี้นะครับเบิ้ลดังไม่ได้ครับ โอเคขอบคุณมากครับ